ขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักจากหยวกกล้วยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็สับหั่นกล้วยนะครับ สับชิ้นแบบไหนก็ได้นะครับผม หรือเราจะใช้แบบเศษพืชผัก หรือเศษใบไม้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้จะใช้เป็นเอ่อหยวกกล้วยนะครับ สับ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 ไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปเราจะโรยด้วยราดด้วยกากน้ำตาลนะครับผม ราดไปเลยครับผม ราดให้ทั่ว สวัสดีครับผม เป็นวิธีทำที่ง่ายๆนะครับ ทำใช้อยู่ที่บ้านใช้รดพืชผักสวนครัวได้หมดนะครับผม หมักไว้ใช้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงครับผม เติมน้ำนี่ เอ่อ เติมไม่ท่วมต้นหยวกกล้วยเลยนะครับ แล้วใช้มือกดหรือใช้ไม้คนก็ได้ครับ กดลงไปครับผม แต่ผมจะใช้แบบวิธีมือกดนะครับ ทำง่ายๆครับ กดลงไปเรื่อยๆครับผม หมักไว้รดพืชผักสวนครัวหรือต้นไม้ใบหญ้าของพวกเรานะครับ ถ้าเราไม่มีต้นกล้วยนี่หรือที่ว่าบ้านใครมีเศษอาหารนะครับ ก็ทำแบบนี้ได้ครับผม แค่เติมกากน้ำตาลลงไปนะครับ ก็เติมน้ำนะครับ อันนี้น้ำไม่พอผมเติมน้ำอีกนะครับ ในส่วนนี้ผมจะหมักไว้รดต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวของผมปลูกไว้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนวิธีทำหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบง่ายๆครับ คลิปนี้ทำแบบขั้นตอนต่อไปเราก็หาผ้าใบพลาสติกมาคลุมนะครับ คลุมให้มิดชิดนะครับผม แล้วก็หาไม้มาทับนะครับ รอประมาณสองอาทิตย์ก็ใช้ได้แล้วครับผม ผมนี่จะรอประมาณสองอาทิตย์นะครับ หรือว่าใครที่หมักได้เกินสองอาทิตย์หรือเป็นเดือนนี้ยิ่งดีครับ ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปครับ ขอบคุณครับผม